โอเคผมเอา เฮ้ย เฮ้ยอยากโดนต้มเหรอ ไก่ <coughs> ไก่ เฮ้ย <laughs> จับไม่ได้ จับไก่ อุ้ย <laughs> เตะไก่ <coughs> วันนี้เราจะมาโยนไก่เข้าห่วงกันนะครับผม ไม่ใช่ <laughs> วันนี้เราอยู่ในเกม รับซื้อของเก่ามาขาย แล้วก็เอาของเก่าที่เราซื้อมาเนี่ย ไปประมูลขายให้ราคาดีกว่าเดิมอีก โอ้ยโยนไก่เข้าห่วงได้ไงวะ <coughs> จาก part ที่แล้วผมเราไป ประมูลรถคันนี้มาเนาะ เราไปประมูลโกดังแล้วเจอรถเจอของดีพอดีครับผม รอบนี้เราจะ <coughs> มันต้องต้มแล้วมั้ง มันฟื้นไวจังวะ รอบนี้เราจะซื้อที่สร้างรถนะครับผมสร้างมอเตอร์ไซค์ที่เรามีอุปกรณ์อะไรอยู่แถวนี้ แต่ก็ยังไม่ครบ เราต้องไปหาเพิ่ม อย่างแรกก็ต้องซื้อก่อน อันไหนวะเนี่ย อันนี้เหรอ นี่ไง โอเค อัปเกรดมา อ่ะฮะ อย่างแรก ขอไปหยิบก่อน หยิบล้อมาก่อน ล้อนี่ต้องเอาไป ล้างนะ ผมว่ามันต้องล้างเลย รีแพร์ดิ คงมันพังไหมเนี่ย พังไหมวะ ไม่พังวะ โอเค ใส่เข้าไปเอง พวงมาลัย เอาพวงมาลัยใส่เข้าไปด้วย <laughs> ไม่ใช่ครับผม ล้อเล่น เราต้องไปเอา <coughs> พวกเครื่องยนต์ที่เราเก็บไว้ในทางนี้ก่อน ในที่เก็บของ โอเค นี่เก็บไว้ในนี้ เอามาซากรถมา นี่เราจะสร้างรถกัน เพื่อเอาขี่ไป หาที่ประมูล ตบมือทำอะไรอ่ะ ปั๊บ เหลือล้อหน้าแล้วก็เครื่องยนต์ ประกอบง่ายจังวะ ทำไมทุก เกมบางเกมไม่ประกอบง่ายอย่างนี้วะ <laughs> เครื่องยนต์ล้อ โอเค เรามีครบ มันน่าจะถือได้หลายชิ้นนะผมว่า ถือได้ทีละชิ้นนะ ไม่ชอบเลยวิ่งบ่อยเกิน โอเค เหลือแต่ล้อ ประกอบเสร็จจะเป็นไงวะเนี่ย คอยดูกันดีกว่า เอามา นี่ด้วย รอรถ ปาหน้าคุณลุงบิลลี่ คุณลุงบิลลี่ คุณลุงบิลลี่ ชอบล้อรถเนี่ย <laughs> ตบให้แว่นแตกครับผม <coughs> เสร็จแล้วรถของเรา เอาไว้ก่อน โอเค ตอนนี้มันใช้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะ อ๋อ อันนี้เหรอ อ๋อ เป็นการเลื่อนไปไหนอะลองเลื่อนดูดิ เอ๊ะ อ๋อ นี่เป็นเครื่องเหมือนจะเป็นเครื่องพ่นไฟหรือเปล่านะ โอ้ อันนี้อะไรอะเครื่องอะไรอะ อุ้ย ปืนแปลกประหลาดมากเลย อันนี้เป็นกล้องถ่ายวิดีโอนะครับผม คอมพิวเตอร์ อันนี้มันจะเป็นตู้เซฟ โอเค เราจะใช้คันนี้ มา กูมีรถให้ขี่แล้วเว้ย มีรถกับเขาแล้ว เอา มันทำไงล่ะทีนี้600รถ600 บาทเหรอ อยากขี่อ่ะ <laughs> โอ้ย เฮ้ย เอา ตั้งไม่ตรงอีก นะ นี่มันลอยๆวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเกิดเป็นคอลเลกชันแบบนี้ไปซะแล้วเอา มอไซค์ติด อย่างนี้ดิ นี่มันต้องจอดงี้ดิก็ถูกไปจอดแบบนั้นไม่ได้ มันต้องจอดแบบนี้ครับผม <laughs> โอ้ย จอดบ้าจอดบออะไรของเราเนี่ย ปึ๊บ อ่ะ โอเค ต่อไปเราจะ คุณลุงวิลลี่นี่เลอะเทอะน่ะ แล้วเมื่อไหร่ไอ้หุ่นนี่มันจะเสร็จสักทีวะเนี่ย หุ่นผีสิง ล้างออกเถอะ <laughs> เฮ้ย เมื่อกี้ขึ้นเปอร์เซ็นต์ละ มันต้องฉีดนานๆนะตรงนี้ ออกให้ผมเถอะครับ <laughs> ไปดีกว่า ไม่ออกให้หรอก เราต้องไปอัปเกรด โช้คมอเตอร์ไซค์แน่ๆนี้ ใช่ไหมเนี่ย <coughs> อ๋อใช่ น่าจะโช้คมอเตอร์ไซค์ นี่เป็นคัมภีร์ไบเบิล เบลเบล ไม่ใช่เดี๋ยวนี้เป็นสมุด เอาไปขายดีกว่า สมุดเวทมนต์นะผม อ่ะ18 ดอล โอเค เราไปหาซื้อของดีกว่า หาประมูลของเล่นดีกว่า อยู่ไหนวะ อ่ะ ไปนี่แล้วกัน เราเคยไปแล้วเราไม่ต้องเสียค่าทราเวลนะครับผม มั้ง โอ้ มีเสียงหมา เขาจะเริ่มประมูลกันตอนไหนครับผม ใครรู้ช่วยบอกผมหน่อย มาถึงก็ร้องเพลงใส่เลยเว้ย มาบอกว่าเจอกันรอบหน้า เรารอรถมาอยู่อะไรตรงนี้วะเนี่ย อ่ะ ลุงวิลลี่มาเก็บ ลุงวิลลี่มาเก็บไป อันนี้มันอะไร อันนี้ไม่อะไรวะแปลกๆลุงวิลลี่เก็บไป ของมาแต่ไหนไม่รู้ ฮะ อันนี้เป็นเศษซากรถที่เราไป เอาไป สายอะไรไม่รู้เอ้ย ล้ออะไรอ่ะ เหมือนล้อ3ล้อเลยอ่ะ มีอะไรอีกไหมที่ลืมเอาไป ตู้เย็น ตู้เย็นมันต้องมีอะไรดิ โอเค ของเราครบหมดแล้วตรงนี้ เคลียร์ อึบ อึบ ขึ้นไปข้างบนก่อน ตอนนี้ตัวเกมเขายังไม่ปล่อยตัวเต็มออกมานะครับผม เหมือนเขาให้เราลองเล่นก่อน แต่ก็มันอยู่แล้วแหละ เกมนี้เฮ้ยถังน้ำมันระเบิดไหมตุ้ม เสียง อะไรเนี่ย อ๋อ ผ้าเช็ดก้น มาคุยขยะแล้วครับผม คุยขยะหาของ ทุบแม่งให้หมดป้ายอะไรก็ทุบ ลุงบิลลี่มาคุยอะไรกับเขาเนี่ย เขาบอกว่า ต้องการที่จะให้โชว์รถให้ดูไหมเขาว่างั้นนะผม รถที่เราไปเจอ
Miko, it should work.
ซื้อมาก็ได้หรอไฟฉาย
See you later. Welcome to see you later, partner.
เมื่อไหร่จะประมูลน่ะอยากประมูลแล้วนะเนี่ย อ่ะกลับไปดีกว่า ค่ำแล้วเหรอทำไมมันค่ำเร็วจัง เหมือนเขาบอกให้เราไปนอนนะผม นอนไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้าวิ่งวิ่งเลย บอกให้เรานอนนี่ นอนไหนได้มั่ง กล่องอะไรวะเนี่ยอยากทุบดูจัง เอาแล้วครับผม เข้าสู่การหลับฝันร้ายอีกรอบ โอ้ 7 นาฬิกาตื่นแล้วเว้ย ให้ไปที่ไหนวะเนี่ย Quiet Wood แล้วก็ for bird ไหนดูดิ ภารกิจอะไร นี่ให้ไปตรงนี้ครับผม โอ้บ้านผีสิงแน่นอนอย่างเงี้ย ไม่ต้องเสียตั้ง100ซื้อ2,000โอเคไปกันเลย ผมว่าน่าจะเป็น บ้านผีสิงครับผม เฮ้ย อ้าวแม่ข้ามมาได้ด้วย
Later, partner.
อ้าว <laughs> เรียบร้อยครับผม เป็นการทดลองเล่นที่สนุกมากครับผมโอ้โหกำลังจะไปเล่นต่อครับผมไม่ได้ครับผม ไม่ให้เล่นต่อผมเขาบอกว่าต้องรอเกมตัวเต็มออกมาก่อนนะผมโอ้ เสียใจเมื่อกี้กำลังจะไปหาของขายเล่นเลยเมื่อกี้โอ้โห โอเคสำหรับเกม Barn Finders The Pilot นะผมเอาไว้เจอตอนที่เกมมันปล่อยตัวเต็มออกมาน่าจะเดือนกรกฎา วันที่ 21 กรกฎาคมมันจะปล่อยตัวเต็มออกมา แล้วเจอกันตอนนั้นครับผม เดี๋ยวผมจะพามาลุย จะพาไปประมูลต่อครับผม โอเคสำหรับ part นี้ไปแล้วครับผม ไปละ